เร็วๆช้าอยู่นั่นแหละโอ๊ย เห็นไหมเนี่ยเธอทำอะไรเนี่ยฮะ หมู่บ้านนี้ใหญ่จริงๆเลยอ่ะ โอ้มีคลับเฮาส์ใหญ่ด้วย ถ้าทางจะขายของได้ เดี๋ยวลองไปติดต่อดูซิ
อ้าว
สวัสดีค่ะเจ๊
สวัสดีค่ะไม่ใช่คนในหมู่บ้านนี่คะ
เอ่อคืออยากจะขอความช่วยเหลือจากเจ๊อะค่ะ
อ๋อค่ะว่า
อืมเห็นว่าคลับเฮาส์เนี่ยมันใหญ่มาก แล้วก็หมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านใหญ่อยากจะขอมาขายผลไม้หน้าคลับเฮาส์เจ๊ได้ไหมคะ
ค่ะ อ๋อที่นี่ไม่เคยให้แม่ค้าคนไหนมาขายเลยขายผลไม้ก็น่าจะได้นะคะ
พอดีตอนนี้ตลาดนัดมันไม่ให้ขายอะค่ะเจ๊
อ๋อแต่ไม่เคยไม่รู้จะคิดค่าเช่ายังไงอ่ะ
เจ๊ก็ไม่ต้องคิดแพงสิคะ
อืม เท่าไหร่ดีล่ะ เอาคิดเป็นรายวันก่อนไหม
ได้ค่ะ
สักเท่าไหร่สักสองร้อยละกัน
โอ้ได้เลยค่ะเจ๊
แล้วก็ถ้าวันนี้ขายได้ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยรายเดือนกันก็แล้วกันลองขายดูก่อนละกันนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะเจ๊ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
ตองตองตองตั้งร้านเร็ว
ค่ะเจ๊
เร่งมือหน่อยตอง
ค่ะ
เราเช่าเขาเป็นรายวันนะเนี่ยวันเนี้ย
ค่ะเจ๊
เร่งมือหน่อยเร่งมือหน่อย เดี๋ยวเผื่อลูกค้ามาแล้วเนี่ย เร่งมือเลย
ค่ะ
เอาไปเสร็จแล้วเข้ามาอยู่ข้างใน เดี๋ยวเผื่อลูกค้ามา เร็วๆเข้า วันนี้ ดีแล้วนะที่เขาให้เราขายอ่ะ ไม่งั้นฉันไม่มีเงินจ่ายค่าแรงเธอแน่ๆเลย
ค่ะ
ผลไม้จ้า ผลไม้ ผลไม้จ้า ช่วยเรียกลูกค้าหน่อยสิเธอเนี่ย ยืนทำอะไร
ค่ะ
ยืนเอ๋ออยู่ได้
ผลไม้ค่ะผลไม้ผลไม้สดๆเลยนะคะผลไม้ค่ะ
ผลไม้ค่ะ เรียกลูกค้าสิ
ผลไม้สดๆค่ะขายผล
รับอะไรดีคะ
ขายผลไม้เหรอคะค่ะ
ค่ะ
เอากล้วยหนึ่งหวีกี่บาทเหรอคะ
หนึ่งร้อยค่ะเร็วๆเข้าสิเอากล้วยใส่ถุง
งั้น งั้นเอาหนึ่งหวีค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะน้องเอาอะไรดีคะ
อ่า สับปะรดนี่กี่บาทเหรอคะ
เอ่อ สับปะรดสามสิบค่ะ หัวหนึ่ง
แล้วแตงโมล่ะคะ
แตงโมลูกละห้าสิบค่ะ
งั้นเอาแตงโมค่ะ
เร็วๆเข้าสิทำอะไรแตงโมลูกหนึ่งนะคะค่ะ
อ๋ออ๋อค่ะ ค่ะ
เธอนี่นะทำอะไรช้าจังเลย เร็วๆเข้าหน่อย
ค่ะ
หนึ่งร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
มามา
เร็วๆ
ค่ะ
ช้าจริงๆเลย
อ่ะลูกนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ นี่ค่ะ
ห้าสิบนะคะ ขอบคุณค่ะค่ะแล้วมาอุดหนุนอีกนะคะ
ค่ะ อ่ะจริงๆค่ะ ไปจริงๆกลับบ้านไป
ค่ะ เธอเนี่ยทำอะไรชักช้า ลูกค้าก็จะไม่รอเอา เข้าใจไหม
ค่ะหนูขอโทษค่ะ
เรียกลูกค้าสิ
ผลไม้ค่ะผลไม้สดๆค่ะผลไม้ค่ะ
รออะไรล่ะ จ้างมานี่
ผลไม้ค่ะ
นี่เธอมานั่งทำอะไรตรงนี้หายไปตั้งนานอู้เหรอ
หนูหนู
อู้เหรอ
หนูปวดท้องอะค่ะ
อย่ามาทำปลอมปวดท้อง เธอจะอู้ก็บอกมาเถอะ ฉันจ่ายเธอรายวันนะ ฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้ให้เธอมาทำงานฟรีๆนะ ฉันจ่ายตังค์เธอนะ
หนูปวดท้องจริงๆค่ะหนูยืนไม่ไหวเลย
ปวดท้องไม่ต้องเอาตังค์ไหมวันเนี้ย ไม่ต้องเอาตังค์ไหม ฮะ รีบตามมาทำงานเลยนะ ทำเป็นปวดท้อง เร็วๆสิ มาช่วยขาย
ขายผลไม้เหรอครับ
ครับรับอะไรดีครับ
นั้นเอาเป็นแอปเปิลก็ได้ครับ
แอปเปิลแพ็คละสามสิบห้าถ้าหนูเอาสามแพ็คอ่ะเจ๊ให้สามแพ็คร้อยเลยนะคะลดให้
เอาสามแพ็คก็ได้ครับ
อุ้ยดีจังเลยครับสดเลยเร็วๆสิเอาถุงมาใส่
ค่ะ
เร็วสิเอาถุงมาใส่ให้ลูกค้า
ค่ะ
ช้าอยู่นั่นแหละสำออยคิดว่าเต็งปวดท้องอยู่นั่นแหละเร็วๆช้าอยู่นั่นแหละโอ๊ย เห็นไหมเนี่ยเธอทำอะไรเนี่ยฮะเห็นไหมเนี่ย ของซื้อของขายให้ลูกค้า ไม่น่าจ้างเลย ขอบคุณค่ะ
ครับ
เห็นไหมเนี่ยของมันตกมันเสียหายดีนะที่สุดลูกค้าเขารับไปอ่ะเธอจะจ่ายค่าเสียหายให้ฉันได้ไหมฮะ ไม่รู้จะจ้างไว้ทำไมเนี่ย มาขายของต่อสิ
ค่ะค่ะ
โอ้ยเรียกลูกค้าด้วย
ผลไม้ค่ะผลไม้สดค่ะผลไม้ค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อค่ะ
ส้มนี่ขายยังไงอะครับ
โลละสามสิบค่ะ
อืมงั้นเอาสามโลเลยครับ
อ๋อโอเคค่ะ
โอเค ขายมานานแล้วยังอะครับ
อ๋อเพิ่งมาขายวันนี้อะค่ะ
ผลไม้ดูสดมากเลยนะครับ
ค่ะของ
กล้วยนี่ขายยังไงอะครับ
หวีละร้อยค่ะ
ช่วยไหมครับ
อ๋อ
เท่าไหร่นะครับ
เออสามสิบบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ส้มขายหมดเลยนี่ขายได้หรอ
อ๋อได้สามสิบบาทแล้วค่ะ
ขายไปกี่โล
สามค่ะ
สามโลเธอเอามาสามสิบเนี่ยนะ
หนูคิดเงินผิดอะค่ะ
จะบ้าเหรอ เธอนี่มันอะไรฉันไม่รู้ฉันจะพูดอะไรกับเธอแล้วเนี่ยสามโลมันเก้าสิบบาทฉันขาดทุนไปแล้วเนี่ยเธอรู้ไหมเนี่ย
หนูหนูขอโทษค่ะ
ขอโทษแล้วไม่ได้เงินคืนไหม เดี๋ยววันนี้ฉันจะหักค่าแรงเธอ ไม่น่าจ้างเธอมาเลยเนี่ย
อื
บ้าบอจริงๆเลยส้มโลละสามสิบสามโลสามสิบเธอบ้าเหรอสามโลต้องเก้าสิบ
ม คือหนูปวดท้องจนไม่มีสมาธิอะค่ะ
อย่ามาสำออยอย่ามาออซอ เธอไม่ต้องกินเหรอฮะมาทำงานนี่เธอจะเอาเงินไปกินใช่ไหม ขายของอย่างนี้ขายได้ยังไง วันนี้ฉันจะหักเงินเธอแน่นอน ขายของต่อสิ
ค่ะค่ะ ผลไม้ค่ะ ผลไม้สดๆค่ะ
เสียอารมณ์จริงเลย เอาคนโง่มาขายของ
ผลไม้ค่ะผลไม้
มาฉันจ่ายค่าแรงเธอ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ทำไมหนูได้แค่สองร้อยสี่สิบอะคะ
ก็เธอคิดราคาลูกค้าขาดไปหกสิบบาท ฉันก็ต้องหักเงินเธอ
อ๋อ
ฉันให้เธอสองร้อยสี่สิบก็บุญแล้ว ดีฉันไม่ตัดเธอครึ่งหนึ่งเลย โทษฐานที่เธอทำงานผิดพลาดวันนี้
ค่ะ
ไป เดินไปจ่ายค่าเช่ารายวันวันนี้กับฉัน อ้าวเจ๊สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขายหมดแล้วเหรอคะ
โอ้ขายได้ด้วยค่ะเจ๊เนี่ยเอา
ค่ะ
อ๋อ
ค่าเช่ามาให้เจ๊นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาขายใหม่ค่ะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะเงิน
อุ้ยไม่ต้องทอนค่ะเจ๊
ไม่ใช่เงินทอนค่ะ พอดีเห็นน้องเขาเนี่ยโดนหักเงิน ฝากคืนน้องเขาด้วยนะคะ
เอ่อเจ๊คะ
ค่ะ
อันนี้มันเป็นเรื่องของเจ้านายกับลูกน้อง มันไม่เกี่ยวอะไรกับเจ๊เลยนะคะ
เข้าใจค่ะ แล้วก็จะบอกอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ขอให้ขายวันนี้วันเดียวนะคะ
อ้าวทำไมล่ะคะ
คงมาให้ขายเป็นรายเดือนไม่ได้ละค่ะ เพราะว่าไม่เหมาะกับที่จะขายในสถานที่ของหมู่บ้านเรา
ไม่เหมาะยังไงคะเจ๊
เอาเป็นว่าไม่เหมาะแล้วกันนะคะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆ จากภาพที่จับภาพลักษณ์ที่เราเห็นเนี่ย คิดว่าไม่น่าจะขายที่นี่อะค่ะ หนูจ๊ะ ฉันให้ขนม
เออขอบคุณค่ะ
ขนมหนูจ้ะ
เพราะเธอจริงๆเลยเนี่ย
เดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
จ้า
ทำไมเจไม่รับเราไปด้วยเนี่ย วิเงินกับจดหมาย คนเราเมื่อทำผิดก็ต้องเรียนรู้ให้เป็นบทเรียน ใส่ใจระมัดระวังมากขึ้น ความตั้งใจในการทำงานจะทำให้เจ้านายรักและเอ็นดู ตั้งใจสู้ๆนะ
เป็นเจ้านายที่ดีต้องเข้าใจ เริ่มได้ใหม่ในทุกครั้งที่ทำผิด ให้อภัยให้ใจสมดังคิด สนิทชิดเหมือนดังญาติคาดสมใจ